สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ พาคุณผู้ชมมาติดตามโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เดินทางมาถึงการแข่งขันในนัดสุดท้ายของฤดูกาลค่ะ สัปดาห์ที่ สามสิบแปด นะคะ โดยคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงทำการแข่งขันพร้อมกันในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตรงค่ะลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตัน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ลูตันทาวน์พบกับฟูแล่ม ไบรตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเวสต์แฮม อาร์เซนอลพบกับเอเวอร์ตัน เบรนท์ฟอร์ดลงสนามพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คริสตัลพาเลซเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่า เบอร์ลี่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ และเชลซีพบกับบอร์นมัธค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel